รู้จักตนเอง รู้ต้นธาตุธรรมแหล่งกำเนิดตน พระโอวาทจี้เตียนเหอซั่ง หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ ไม่ห่างหลักจิตญาณปัญญาฐานค้นหาให้เห็นคัมภีร์จิต หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ รู้จักตนเอง รู้ต้นธาตุธรรมแหล่งกำเนิดตน หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ มองดูให้เห็นตนเอง หนึ่งใจไม่เสียศูนย์ หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ สงบใจลงพินิจพิจารณา ย้อนมองเข้าสู่หนึ่งจุดชี้ หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ สงบจิตมองณกลางจุดหนึ่งกำหนดรู้จิตกระจกใส หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ สมาธิวิปัสสนาปฏิบัติ ซึ่งหลักความจริงแห่งชีวิตอย่างถูกทาง หลงทางรือซึ่งเรือเข็มทิศ จิตแจงในไขแสงดาวเหนือมิได้ มีเพียงธรรมนำบำเพ็ญ ศึกษาธรรมนำทางด้วยปัญญา นำไปซึ่งแท้จริง ศิษย์เอ๋ย เคยถามใจตนหรือไม่ว่า ได้เดินไปมาเข้าออกยังพุทธสถานกี่คราครั้งแล้ว ในทุกครั้งได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างยินดีใช่หรือไม่ สิ่งที่เป็นอุปสรรคหนทางบำเพ็ญธรรมของเราคือสิ่งใด คือใจของศิษย์เองใช่หรือเปล่า เมื่อเวลาผ่านไปศิษย์รักได้สะท้อนปรากฏเห็นธรรม ส่งเสริมธรรมกันบ้างไหม และทุกครั้งที่เข้ามาสู่พุทธสถาน ต้องรู้ ต้องเข้าใจธรรมในตนให้แจ่มแจ้ง ถึงจะเดินก้าวได้อย่างดีงาม และพระสงฆ์วิปลาสนั่งบวชจิตอยู่ในใจจิตศิษย์รักทุกขณะหรือไม่หนา จงรู้อย่าเผลอไผลหลงหลับอยู่กับกิเลสนะ จงตื่นแจ้งในธรรมด้วยปัญญา เพื่อใช้ดับสิ้นกิเลสทั้งหลาย เข้าใจไหม คลังทิพย์แห่งศัพท์แจ้งแตกฉาน สัตมยฐานคิดปัญญาศึกษา แตกฉานซึ่งหลักธรรมกับเหตุผล สัมพันธ์ความรู้ความสามารถอย่างวิเคราะห์ คลังทิพย์แห่งสรรพแจ้ง แตกฉาน จินตามยฐานใจปัญญาใคร่ครวญ แตกฉานจริง เข้าใจสิ่งที่รู้กับความรู้สึก สัมพันธ์เมตตาปัญญาอย่างพินิจ คลังทิพย์แห่งสัพพะแจ้งแตกฉาน ภาวนามยฐานกายปัญญาลงมือแตกฉานซึ่ง แจ่มแจ้งกับปฏิบัติจริง สัมพันธ์ฝึกจิต ใช้ทักษะอย่างมีวินัย เข้าใจไหม มองเห็นตนค้นพบสติปัฏฐาน พิจารณาอารมณ์กระทำความคิดจิตนำกำหนดแล้ว ตื่นแจ้งปฏิเวทแท้จริง รู้จักตนค้นพบโยนิโสมนสิการ ใคร่ครวญกระบวนการฐานจิตว่างกลางรู้อยู่ณจุดจึงเห็นที่เป็นอยู่ อย่างตั้งหนึ่งไม่เสียศูนย์ รู้จักสงบใจใสกระจ่างแจ้งธรรมเข้าสู่กระแสจิต ให้จิตเป็นกระจกใส รู้จักความไม่สงบของใจเป็นจุดเริ่ม รู้จักสงบใจใสกระจ่างแจ้งธรรมเข้าสู่กระแสจิต ให้จิตเป็นกระจกใส เริ่มฝึกสงบใจอย่างมีสติ ย้อนเข้าสู่ณจุดกลางจนใจเริ่มนิ่งสงบ พอจะเห็นตนเอง รู้จักสงบใจใสกระจ่างแจ้งธรรมเข้าสู่กระแสจิต ให้จิตเป็นกระจกใสเริ่มรู้แจ้งเข้ารากฐาน เข้าใจจริงกลไกจนปัญญาเริ่มทำงานผ่านการเห็นธรรม รู้จักสงบใจใสกระจ่างแจ้งธรรมเข้าสู่กระแสจิต ให้จิตเป็นกระจกใส จิตเริ่มรับรู้ธรรมะเป็นภาวะไม่ใช่แค่ความคิด แต่เป็นการรู้แจ้ง เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยอาศัยหนึ่งจุดสมาธิ สมาธิย้อนมองส่องวิปัสสนาธรรมนำสว่างวิสุทธิ์ กำเนิดแผนที่เดินทางแห่งธรรมภายนอกเป็นแพแบบแผนข้ามฝั่ง อาศัยจุดหนึ่งสมาธิ สมาธิย้อนมองส่องวิปัสสนาธรรม นำสว่างวิสุทธิ์ กำเนิดภูมิประเทศจริงแห่งธรรมภายใน เป็นการบำเพ็ญจริง จนทิ้งแพไว้ไร้ซึ่งเสียดายใดๆ เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยหนึ่งชีวิตหนึ่งคนหนึ่งใจ หนึ่งช่วงเวลาแห่งการมุ่งบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ก้าวทีละก้าว จากวันต่อวัน เป็นปีต่อปี ตลอดจนยาวนานทุกจริยวัตร มองไปยังมวล เวไนยทั้งหลาย ตื่นจากความหลับหลง เดินผ่านหมู่บ้าน ผ่านแม่น้ำ และภูเขานับพันหมื่น ศิษย์กลัวเสียงผู้คนต่างหัวเราะเยาะในความโง่เขลา บำเพ็ญของเราหรือไม่ ชุดบุคลากรเดินลุยสู่โคลนตม ปลูกบัวท่ามกลางกองเพลิง จะถอดใจและพูดได้อย่างไรว่าจะไม่แปดเปื้อน จึงจะสามารถฉุดช่วยเวไนยได้ ทั่วไปกล่าวว่าเงินทองมีค่า ใครเล่าจะปฏิเสธได้ ผู้ตื่นแจ้งปัญญา แปลกลายอริยะ ทรัพย์ให้ใช้หนุนนำความธรรม เป็นเหตุเป็นผลบนโลกธรรม จิตเดิมคืนหลุดพ้นพันธนาการ เพื่อคืนกลับพุทธมาตุภูมิ เวียนว่ายวัฏสงสารมาหลายภพชาติ หนึ่งชีวิตหนึ่งคนได้รับธรรมบำเพ็ญเพียรจริงใจ ธรรมแห่งอาจารย์ให้มาไม่กี่ประโยค ปฏิบัติจริงสำเร็จได้จริง ไม่ว่าครอบครัว สังคม และโลกจะเป็นอย่างไร หน้าที่จริงใจประพฤติให้เกิดคุณสัมพันธ์ห้า คุณธรรมแปดเบ่งบาน หากเจ้าเองนี้เอาแต่ใจ มีเงื่อนไข108ก็จงตัดละปล่อยวางลงก่อนเข้าสู่สนามชุดช่วย หากพบคนใดกล่าวว่าตนนี้ถูกต้องทุกอย่าง ศิษย์จงอ่อนน้อมถ่อมตน ขอบคุณกลับไปท่องบทคัมภีร์ ฝึกจิตอิสระเสรี ขออภัยกลับไป บำเพ็ญปฏิบัติเข้าใจเข้าถึงธรรมได้ จึงไม่เสแสร้ง อริยะเคยกล่าวทุกชีวิต ทุกดวงใจต้องมีจุดด่างพร้อย แม้มั่นใจก็ไม่ใช่จะไม่กลัวบาปบุญคุณโทษ วันนี้ศิษย์ตื่นแจ้งธรรมแล้ว เมื่อหนึ่งชีวิต หนึ่งคนหนึ่งใจ หนึ่งช่วงเวลา ครั้นชั่งน้ำหนักแล้ว คิดเลือกบำเพ็ญปฏิบัติ ยืนหยัดในเส้นทางสว่างนี้ ก็จงเดินไปให้สุดทางเถิดศิษย์ เพื่อกลับคืนบ้านหนันผิงซัน เข้าใจไหม?